Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวแพนนาเซียวิลเลจที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน การเดินทางเข้าออกได้หลากหลายช่องทาง โครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ การเดินทางสะดวกใกล้ถนนมิตรภาพ และถนนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีสายไหม และยังใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น โรงเรียนอนุบาลชลบุรี และบิ๊กซีมาร์เก็ตนาป่า โดยมีขนาดพื้นที่ 36 ตารางวา จำนวน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวแพนนาเซียวิลเลจ โดยเริ่มต้นจากแยกกาแล็กซี่ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท ขับตรงไปประมาณ 6 กิโลเมตร แล้วใช้ช่องทางซ้าย ขับไปยังถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีอีก 5 กิโลเมตร จากนั้นเบี่ยงซ้ายออกจากถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี แล้วเลี้ยวขวาไปบนถนนเศรษฐกิจ แล้วขับตรงไปอีกประมาณ 3.6 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกใสสลัดสเต็กเฮาส์ แล้วขับตรงไปอีกประมาณ 8 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยโครงการ แล้วตรงไปอีกประมาณ 800 เมตร โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการบ้านเดี่ยวแพนนาเซียวิลเลจ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.